วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือวันนี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ตรงกับวันจันทร์ เวลาประมาณ แปดนาฬิกา พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ เป็นประธานการประชุมงาน กองทัพธรรมซับขวัญผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นครั้งที่สอง หลังจากได้ประชุมครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเมื่อวานนี้ในอดีตหรือ สิบหก ตุลาคม ชาวกองทัพธรรมได้ทำข้าวห่อไปแจกผู้ประสบอุทกภัยประมาณ ห้าร้อย คน ที่หนีภัยน้ำท่วมมาพักอยู่ศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศร จังหวัดสระบุรี ซึ่งตั้งเป็นศูนย์พักพิงช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ส่วนครุและนักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำได้ไปร่วมแจกอาหารทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งประสบอุทกภัยจากน้ำฝนที่ไหลบ่ามาจากทางภาคเหนือ และไหลเข้ากรุงเทพมหานคร เป็นลำดับ และจะมาถึงชุมชนสันติอโศกเป็นลำดับต่อไป
น้ำใดไม่ปาน เปรียบทานน้ำใจไหลหลัง ดับไฟร้ายคลายชิงชัง รวมพลังเธอทำสูงเด่น น้ำใจหลั่งไหลท่วมโลก คลายทุกโศกให้คนยากเข็น น้ำใจชุ่มชื่นช่ำเย็น เราจะบำเพ็ญแต่ความดีเอ่ย